ครับอ่าวันนี้เราจะมาสาธิตการใช้งานอุปกรณ์แบบไหนกันบ้างครับ
นี่มาสาธิตอุปกรณ์ไวเปอร์ครับสี่ตัวสี่กิโลครับวันนี้
ไวเปอร์นะครับไวเปอร์สี่กิโล
ครับจะมีท่าเล่นหลักๆอยู่สามท่านะครับ
ครับ
จะมาสาธิตให้ดูนะครับท่าหลักครับ
ครับลองสาธิตให้หน่อยนะครับ
ท่าแรกครับ ครับย่อครับยกครับ
ครับ
ลงครับ
ครับ
ครับ ย่อครับ
ครับ
โอเคครับท่าที่สองนะครับ
อ๋อ ได้ครับ อ่าท่าที่สองอาจจะลองเปลี่ยนเป็นน้ำหนักอื่นให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
อ่าได้ครับ
น้ำหนักที่เลือกนี่เป็นน้ำหนักไหนครับตัวนี้
เอ่อหกกิโลครับผม
หกกิโลอ๋อลักษณะโดยรวมภาพรวมก็ไวเปอร์สินค้าก็เหมือนกันนะครับลักษณะทางกายภาพแต่แตกต่างกันตรงน้ำหนักนะครับผมสีนี่ก็ fix นะครับอ่าช่วยลองสาธิตหน่อยนะครับผม
ครับผมท่าท่าที่สองครับ
ครับ
ยกครับย่อครับปักครับ
ครับ โอ้ วิธีเล่นก็ประมาณนี้นะครับผม
ครับประมาณนี้ครับ
อ่าได้ครับอ่าก็จบแล้วนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ